รายการ Gossip Moms เป็นรายการที่เหมาะกับผู้ชมทุกเพศทุกวัย Gossip Moms
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Gossip Mom
Gossip Mom
รายการที่มี
คุณแม่น้องโปรด
คุณแม่น้องแพทนะคะและวันนี้แน่นอนเราจะมาเม้าท์กัน
ค่ะ เมาอะไร
โดยที่ทุกคนในครอบครัวเนี่ยดูได้
อ่าฮะแน่นอนค่ะ
โด ยเฉพาะบ้านไหนที่มีลูกแฝด โอ้ตายตบยุงอะคะ
อย่าบอกว่าวันนี้
แขกรับเชิญของเราจะเป็นคุณแม่ลูกแฝดที่โหยยังสวยปิ๊งเปรี้ยว
ฉันเดาออก
ใคร อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่พูดไม่พูดไม่พูด
และเดี๋ยวในช่วงคุณแม่ครอบครัวจะมีอะไรบ้างรวมถึงช่วงคุณแม่ขอแนะวันนี้นะห้ามพลาดเลยเพราะว่าเราจะมาแนะนำเรื่องความปลอดภัยของ
ค่ะ ค่ะ
ลูก
อืม
เอ๊ะเลือกคอกกั้นยังไงยังไงเดี๋ยวมาติดตามไฮไลท์ใช่แล้วมาดูไฮไลท์กันเลยค่ะ
เออสำคัญนะ ปัจจุบันเป็นคุณแม่น้องแฝดแล้ว
อืม
ยังไงชีวิตเปลี่ยนเปล่า
ลูกแฝดด้วยอ่ะ
อย่าถามว่าเปลี่ยนอะไรบ้างเปลี่ยนทุกอย่างจริงๆ <laughs> กลางคืนคือเรียกว่าอย่าได้นอนกันเลยดีกว่าคุณนานาคะพยายามให้น้องทานนมพร้อมกันก็จะเป็นท่านี้
สองข้างท่านี้
อ่า
มันไม่ได้นะสิคะ
ตำลึงไม่ธรรมดาเลย
ทำไมอ่ะ
ยังไง
เวลาพี่ตุ๊กโดนบุ้งนะ เอาตำลึงนะมาบี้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 ใส่ตรงที่เราโดน
ที่โดนอ่ะ
แล้ว
หายเลย
แล้วถ้าเราหาใบตำลึงไม่ได้อ่ะ
หาหมอ
จริงแล้วคอกกั้นนี่มีหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอกไม้คอกที่บุหนังทั้งหมด
ไม่มีเจ็บสนุกสนาน
ได้ข่าวว่าคุณพ่อนอนในนั้นด้วยนะคะ <laughs>
คุณพ่อนอนในนั้นมันนุ่ม
ช่วง คุณแม่ขอเม้าท์
เอาละค่ะวันนี้เราได้แขกรับเชิญเป็นคุณแม่คนสวยหุ่นเป๊ะและมีลูกแฝดด้วยอ่ะโลดอ่ะไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนานา
นะ โอ้
ไรบีน่านั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างนานาเมื่อก่อนจากที่ดูเป็นสาวแบบ sport girl มาก
อือหือ
ปัจจุบันเป็นคุณแม่น้องแฝดแล้ว
อืม
ยังไงชีวิตเปลี่ยนเปล่า
ลูกแฝดด้วยอ่ะ
อืมเปลี่ยนมากเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่
ยังไงคะ
ยนทุกสิ่งอย่างเปลี่ยน ไลฟ์สไตล์เปลี่ยนทุกอย่างเลยเพราะนั้นก็อย่าถามว่าเปลี่ยนอะไรบ้างเปลี่ยนทุกอย่างจริงๆเออใช
<laughs> เปลี่ยนหมดจบข่าวอย่างนี้
เอาจ่ริงๆนะเราเลี้ยงลูกคนเดียวเรายังรู้สึกว่าโอ้ยเหนื่อยจังเลยแบบเครียดจังเลย
อืม
แต่ว่าแล้วนี่
แล้ว
อืม
สองคนอ่ะ
นานาผู้หญิงตัวเล็กๆอ่ะสองคน
สองคนใช่ก็คูณค่ะคูณไปเลยค่ะที่เคยบอกว่าเหนื่อยยังไงก็ตามลองคูณดูเพราะว่าคนนี้หลับคนนึงตื่น คนนึงหิวคนนึงหลับพออีกคนนึงหลับปั๊บอีกคนนึงตื่นมากินต่อคนนี้ทำเป็นอย่างนี้เลยค่ะอืม
ใช่ไหม อ่ะแต่นี้ถามกลับไปตอนที่
อ่ะ
รู้ว่าตั้งครรภ์ก่อนปึ๊บแล้ววันที่รู้
อืม
ความรู้สึก
ว่าได้ลูกแฝด
อืม
ความรู้สึกเป็นยังไง
อ่าฮะ
คือตอนแรกรู้ว่าท้อง
ค่ะ
ก็ดีใจเพราะรอมานานแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ทั้งสองคนทั้งเวทั้งนานาก็แบบเฮ้ยแบบเราก็รอรอรออะไรเงี้ยค่ะแต่พอถึงวันนี้ว่าท้องแค่นั้นก็จบละ
อืม อ่าใช่ อ่า
มีความสุขก็ไปเที่ยวไปตอนนั้นไปอเมริกาก็ไปอยู่แบบ 2-3 เดือนอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ซึ่งไปถึงก็คุณหมอบอกว่ารอสักประมาณแบบ2 เดือนมันจะเริ่มฟังเสียงหัวใจได้
อ่
ค่ะ
แล้วว่าไม่เป็นไรก็ไปตรวจที่นู่นอะไรเงี้ย
าใช่
ค่ะ
ค่ะก็ไปตรวจก็แค่จะเช็คว่าเสียงหัวใจน้องไม่มีคำว่า twin อยู่ในหัวเลยพอไปถึงก็แบบ they are two แบบโอ้โห
คุณหมอที่อเมริกาเป็นคนบอก
ใช่ค่ะคือแบบว่ามี2คนนะหัวใจเต้น2ดวง
โอ้ย
จบเลย
ขนลุกเลยอ่ะ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกนะตอนนั้นแบบ
ก็ร้องไห้ร้องไห้กันหมดนะร้องไห้มีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งแล้วก็มีเวแล้วก็นานาอยู่ที่นั่นก็
อ่า
ร้องไห้เพราะว่ามันแบบ มันเกินฝันน่ะเหมือนแบบเวลาเราได้อะไรเหมือน
เออ
แล้ว
มากกว่าที่เราตั้งใจไว้อ่ะ
double อ่ะ แล้วอย่างนี้เดี๋ยวก่อนไอช็อตนั้นยังไม่เท่าไหร่ช็อตที่พอตอนนั้นคือยังรู้แค่ว่าเป็น
อ่า
twins เป็น
ค่ะ
ค่ะ
ฝาแฝดแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยมารู้เพศมาดูเพศ
ใช่
อ่า
เล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไง
เออความรู้สึกเป็นยังไงอ่ะ
ตอนมารู้เพศนี่มารู้เมืองไทย
ค่ะ
ก็เริ่มกลับมาเมืองไทยตอนที่รู้ว่าเป็นฝาแฝดเนี่ยกลับไปนั่งพอช็อตดีใจมันจะมี
อ๋อ อืม
ค่ะ
ช็อตนึงกลับมาเฮ้ย
ทุกอย่างเหมือนคุณเออ
ทำอะไรไปบ้าง ฉันทำอะไรไปบ้างในก่อน2
อ่า
เดือนนี้ฉันแบบขึ้นเครื่องบินไปนู่นไปนี่เยอะแยะมาก
เออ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 
ค่ะ
มีอะไรเกิดขึ้นกับลูกไหมเพราะลูกตั้ง 2 คนพอกลับมาเมืองไทยปั๊บก็ไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกวันนี้ลองดูนะคะน่าจะเห็นแล้วว่าเพศอะไร
เออ
อ่า
อืม
ปึ๊กฝั่งซ้าย อันนี้ผู้หญิงค่ะ พอลูกสาวปั๊บเวก็นั่งหน้าเหี่ยวแล้วเพราะว่าเอาละลูกสาว2คนแน่ <laughs> คือแบบ
เออเขาเป็นฝาแฝดกันลูกสาวสองคนแน่นอน
ลูกสาว2คนแน่นอนอะไรเงี้ยหมอเพราะมันใครจะไปคิดว่าอีกคนนึงจะเป็นผู้ชายอ่ะไม่คิดเลยอ่ะพอหันมาปั๊บโอ้โหน้องน้อยชี้เลยค่ะจึ้งแบบ
เออ
<laughs> ชัดเจนมากหมอบอกอันนี้แบบประมาณแบบ 100% ได้เลยว่าเป็นผู้ชาย
โอ้โห
โอ้มัน
เท่านั้นแหละทั้งวอร์ดทั้งแบบว่าตรงที่แบบพยาบาลแบบกรี๊ดกันแบบเขานานๆทีจะเป็นแบบชาย
สมบูรณ์แบบอะเนาะ
ใช่ไหม
หญิงโดยที่ไม่ได้แบบไม่ได้เลือกเพศไม่
อ่า
ได้มีการแบบว่าอะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ฉันกำลังสงสัยในระหว่างช่วงระหว่างตั้งครรภ์นี้แหละ
อ๋อเออใช่เราแต่ฉันข้ามช็อตไปได้ไงเขาบอกว่า
เออ เออ
ใช่ใช่
ท้องแฝดเนี่ยตอนนั้นถาม
แล้วตัวเล็กนิดเดียวอ่ะ
โอ้นานาน้ำหนักขึ้นเยอะไหมอ่ะ
เออ
คือตอนแรกจาก43
อ่า
พื้นเดิมเป็น 43ไปอเมริกาก็ประมาณ
อ่าอ่า อ่า
ค่ะ
46พอกลับมาเสร็จปั๊บพอรู้น้องอย่างตอนนั้นเริ่มประมาณ3 เดือนมัน 50มันก็ขึ้นบุ๊บบุ๊บบุ๊บ
อ๋อ
อ่า
การท้องแฝดเนี่ยนี่เป็นข้อมูลให้กับคุณแม่เลย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าคุณจะกินเพราะลูก2คนแล้วกินเข้าไปเลย double
เออ
อ่า
ไม่ได้ข้อระวังของการท้องแฝดนะคะถ้าใครกำลังท้องแฝด
ค่ะ
อ่าอ่า
อยู่ตอนนี้
ค่ะ
ทำไงก็ได้ให้ลูกเราอยู่ครบกำหนดให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยคือทำไงก็ได้ให้เขาอยู่กับเราให้ครบ40
อืม
สัปดาห์หรือมาก
อ่า
อ่าฮะ
ที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะฉะนั้นก็
จะทำได้
อืม
เลยน้องก็1จะได้ไม่ต้องอยู่ตู้อบ
ค่ะ
อ่า
นะคะจะได้แข็งแรงกลับบ้านพร้อมแม่ได้
อืม
อ่าอึดอัดไหมอ่ะคือเราท้องเดียวเราก็อึดอัดนอนไม่ได้แล้วอ่ะ
อืมใช่
คือมันจะเป็นลักษณะของเวลาน้องดิ้นมากกว่า
ค่ะ
ที่มันจะต้องและแต่เขาบอกคนท้องจะนอนหงายลำบาก
อืม อืม
แต่นานานอนหงายตลอดเลยอะ
อ่า
อ๋อเออมันแล้วแต่คน
เพราะว่านานาหายใจออกอะพอนอนตะแคงแล้วแบบเดี๋ยวเพราะว่าตอนที่พอท้องแก่ๆจะรู้แล้วบีน่าเขาอยู่ฝั่งนี้บุ๊กลินเขาอยู่ฝั่งนี้
เออ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
จะจำเขาจะไม่เปลี่ยนแล้วค่ะคือเขาจะไม่สลับแล้ว
มันเบียดไม่ได้อ่า
นี่ ผู้ชายเนี่ยไม่หลับไม่นอน
อ่า
ทิ่มแม่ตลอดเลยทิ่มบนทิ่มล่างทิ่มทิ่มทิ่มแบบ จนบางทีแบบ
โยก โยก
ใช่
โย
เนื้อ
พ่อตามพ่ออย่างงี้
คนนี้แบบนิ่งมากจะแบบไปตรวจหมอคือน้องก็ไม่ค่อยดิ้นเลยค่ะนานาก็ไม่เข้าใจหมอบอกปกติดีชีแบบว่าโอเคแบบทุกอย่างแข็งแรงแต่ชีก็ชอบนอน
อ่ะเดี๋ยวนี่เดี๋ยวช่วงหน้านะกลับมาขอเมาส์คุณสามีนิดนึงว่าคุณสามีได้ช่วยอะไรบ้างเห็นบอกพาลูกไปเที่ยวอเมริกาไปกันเองแบบไม่มี
ได้
อ่า
พี่เลี้ยงด้วย
ถูกค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวความเร้าใจจะเป็นขนาดไหนแล้วก็เดี๋ยวพูดถึงเรื่องของเสื้อผ้าเห็นบอกทำเสื้อผ้าเด็กด้วยเนาะ
ได้ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะ
ด้วยทุกสิ่งอย่างพ่อก็ช่วยพลังแม่ก็ปั๊มนมทุกอย่างจนสุดท้ายพ่อไม่รู้จะทำไงแล้วเวลาลูกร้องพ่อก็แบบว่า why why you cry
ร้องไห้ทำไม
why
ช่วงคุณแม่ขอเม้าท์
นี่
กลับมาเมาส์กันต่อโอ้โหเมาส์มันมากอ่ะนี้น่าจะมาหลายๆรอบ
เออมันมาก เอาต่อเอาต่อเอาต่ออ่ะกลับมาจากที่โรงพยาบาลวันแรกเป็นยังไงบ้าง
ก็วันแรกก็คือต้องเซตระบบกันใหม่ทุกอย่างเพราะหนึ่งนานาต้องบอกว่าบ้านนานาเนี่ยไม่มีผู้ใหญ่
ค่ะ
ไม่มีคือคุณแม่นานาเสียแล้วคุณแม่เวย์ก็อยู่อเมริกาแต่คุณแม่ก็อยู่ช่วยตอนที่ลูกเพิ่งคลอดใหม่ๆตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ
เป็นอะไรที่ใหม่มากกลางคืนคือเรียกว่าอย่าได้นอนกันเลยดีกว่า
แล้วที่สุดยอดนะต้องชื่นชมนานามากๆคือนานาเป็นคุณแม่ลูกแฝดที่ให้ลูกทานนมแม่ด้วย
นั่นไง
ใช่
ถูกเราประทับใจมากเลยอ่ะ
เกือบจะท้อไปแล้วด้วยเนาะแต่ก็ให้จนถึง
เกือบท้อเพราะว่ามันเกิดภาวะที่น้องไม่ดูดเต้า คือเราไม่ไหวจริงๆเรายอมรับเลยคุณแม่คนไหนทำได้เราคารวะมากเพราะว่าเราไม่สามารถคือสมมติพอคนนี้เข้า
ค่ะ
คนนี้เขา
อีกคนนึงก็มาเข้าต่อแต่พยาบาลเนี่ยก็พยายามด้วยความหวังดีคุณนานาคะพยายามให้น้องทานนมพร้อมกันก็จะเป็นท่านี้
สองท่าท่านี้
อ่า
มันไม่ได้นะสิคะ มันไม่ได้เพราะว่าเขาก็หิวไม่ตรงกัน
ยังไง อ่า
คือเราค่อนข้างจะยากในการที่จะทำให้เขาหิวกินตึ้งตึ้ง
อ่า
คือในทฤษฎีมันใช่แต่เวลาในการปฏิบัติจริงๆอ่ะเราไม่สามารถที่จะทำได้
อื
เพราะนั้นก็จะต้องเป็นลักษณะของการให้คนนี้เสร็จจับคนนี้
ม
burp เสร็จต่อเอาคนนี้ต่อปั๊มหลังจากนั้นปั๊มนมต่อเพราะเราก็อยากให้ปริมาณนมขึ้น
วัน ไม่ต้องทำอะไรแล้วว่าวันหนึ่งอะ
จบปะ
เออ
ทั้งหมดเนี่ย process เนี้ยประมาณ2ชั่วโมงอีก2ชั่วโมงอ้าวถึงเวลาที่ลูกจะต้องกินต่ออีกแล้ว
มาอีกแล้ว
เพราะเลยก็เลยตัดสินใจว่าโอเคตอนนั้นคือทำมาได้อย่างนั้นเนี่ยประมาณ2เดือนซึ่งไม่มีการนอนนอนน้อยมาก2เดือนปึ้งอ่ะไม่ไหวแล้วหยิบขวดมาเหอะก็เลยเอา
ค่ะ
ค่ะ
นมใส่ขวดเท่านั้นแหละจากปั๊ม
ปั๊ม
นางก็เริ่มชนะดิขวดมันอร่อยอะแม่มันไม่ต้องแบบ
อ่า
มันเร็วมันเร็ว
พยายามมากมันเร็ว <laughs> ก็เลยแบบพอจะเข้าเต้าก็ไม่ยอม
แต่ก็กินนมแม่จากขวดแทน
อ่า
ใช่แต่ก็ทานนมแม่
แต่ก็ให้มาจนถึงเกือบ
8 เดือน
8 เดือนนานมากเก่ง
เก่งแล้ว
8เดือน
มาก
ว่า
9เดือน
แล้วคุณพ่อเวช่วยอะไรบ้าง
เมาสิเห็นบอกไป
เมาเลยเมา
คุณพ่อเว
อเมริกามา
เลย
โอ้คุณพ่อนี่ก็ช่วยทุกอย่างเพราะเดือนแรกนานาบอกเขาเลยว่า1เดือนแรกเนี่ยยูห้ามไปไหนยูห้ามรับงานห้ามมีคอนเสิร์ตห้ามอะไรเลย
ค่ะ
ยูต้องอยู่กับเราเพราะว่ามันเป็นของใหม่สำหรับเรามาก
อ่า
เขาก็ไม่ไปก็อยู่บ้านแล้วก็ช่วยกันพ่อบอกลูกร้องปั๊บพ่อก็ช่วยด้วยทุกสิ่งอย่างพ่อก็ช่วยพลังแม่ก็ปั๊มนมทุกอย่างพ่อก็ช่วยทุกอย่างอาบน้ำนี่จนสุดท้ายพ่อไม่รู้จะทำไงแล้วเวลาลูกร้องพ่อก็แบบว่า why why you cry
ร้องไห้ทำไม
why why พ่อไม่เข้าใจซึ่งก็จะแบบจะทะเลาะกับลูกชายอ่ะเพราะลูกชายร้องเก่งมาก
สงสารเธอ
แล้วระหว่างบีน่ากับบุ๊กลินใครเลี้ยงยากกว่า
โอบีน่าง่ายกว่าแบบ ง่ายกว่าแบบมากอ่ะง่ายกว่าเยอะมาก
นี่มีประสบการณ์เห็นบอกว่าไปเครื่องบิน
ไปบนเครื่อง
เออเออ
ไปนั่งบนเครื่องตอนนั้น6 เดือนปะ
6 เดือนกำลังจะ 7
แล้วแบบ โหยเป็น
ปั๊มนมด้วยนะคุณอย่าลืม
ประสบการณ์ ปั๊มนมเลี้ยงลูกบนเครื่องบิน
ว่าฉันไม่มีนมสต๊อกเหมือนคุณนะคะ
เออ
เออ
ฉันมีลูก 2
<laughs> เราทำยังไงอะตอนนั้นอะ
คุณทำให้ฉันอิจฉามากคุณส่งลูกมาคุณทำร้ายฉันทำไม
เออ เออ
คือฉันไม่มี
มาเมา
โอเคไหม คือแบบว่าถ้านั้นก็คงจะเป็นตู้อีกตู้หนึ่ง 3-4 ตู้เหมือนกันเพราะว่าเราต้องหมดเลยค่ะมื้อต่อมื้อ
เออ
ทีนี้เราก็ด้วยความที่ว่าหมอก็บอกถ้าเขาทานนมแม่มันก็มีภูมิต้านทานแล้วก็แบบไม่ลดละก็ต้องได้กินนมแม่24
ค่ะ
ชั่วโมงนั้นก็ต้องมีนมแม่ก็เลยพยายามที่จะ เวลาที่เราต้องปั๊มนมก็คือเป็นเวลาที่ลูกสักคนหนึ่งหลับ
ค่ะ
หลับอ่า
และให้พ่ออุ้มอีกคนหนึ่ง
อ่า
ก็จะเป็นอย่างนั้นแต่พ่อเนี่ยก็ด้วยความที่อายมากเพราะเคยว่าคนมาเยอะว่าอุตส่าห์นั่ง BC นะ
เออ
ไม่อยากให้มีเสียงดังมากกลัวคนอื่นก็จะว่าเพราะเราว่าคนอื่นไป
เออ
พ่อก็จะใช้ชีวิตอยู่ในห้องน้ำ
โถ เอาลูกไปยืนอยู่ในห้องน้ำงี้
เอาลูกในห้องน้ำลูก enjoy มากลูกมีความสุขมากแล้วถ้าทำอยู่แบบนั้นจนแบบนานาก็เรียกว่าไม่ได้นอนนานานั่งนับนะประมาณ45 นาที1ครั้งแล้วก็1ชั่วโมงกับ15 นาที1ครั้งที่นานาได้หลับคือเราก็แบบพอลูกหลับปั๊บแล้วพ่อหลับเราด้วยความที่อุ้มลูกสองคนไม่ได้ก็เอาคนหนึ่งไปนอนบนอกพ่อ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะหลับกันนาน
โอ
โถน่ารัก้เนาะ
ส่วนไอ้ที่นอนเราเนี่ยก็ยกไปให้อีกคนหนึ่งแล้วเราก็นั่งปลายเท้าเอาแล้วเราก็ปั๊ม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 
เอ็นดู โอ
สู้มากอะสุดย้อดเลยอะ
สุดๆเลยอ่ะ
จริงเป็น
อ้าวเห็นบอกช่วงนี้ก็ทำธุรกิจด้วยนี่เอ๊ะนี่นี่น่ารักมากอ่ะเปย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 
อ่า ค่ะ ส่งให้ดิฉันบ้างส่งให้ดิฉันบ้าง
ใช
ทำเสื้อผ้าเด็กใช่ไหมน่า
่
น่ารักม
รักมากเลย
ใช่
าก
อะ
แต่อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะที่ออกมา
ค่ะ
ก็คือจริงๆมันไม่มีอะไรค่ะมาจากการที่คุณพ่อเนี่ยชอบแต่งตัวให้ลูกมาก
เด็กเขาบอกชื่อแบรนด์อะไรอะคะ
มีโบด้วย
ก็มาจากอาจจะมาคือแต่ก่อนมันจะมีแบบสาวกไทเทเนียมก็จะเป็นเด็กเท่กัน
ค่ะ น่ารักมาก
เห็นบอกว่าเป็นแบบผ้าแบบพวกวินเทจใช่ไหม
ใช่อันนี้คือเป็นผ้าแบบผ้าวินเทจที่เราไปหาควานหาซื้อกันยากมากก็จะเป็นแบบของแบรนด์ต่างๆนะคะแต่ว่าเรามาตัดเป็น custom ซึ่งเหมือนสมมติเป้ยซื้อไปให้น้องโปรดใช่ไหมคะน้องโปรดก็จะใส่ไม่ซ้ำกับใคร
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยเลิศ
ก็จะมีแค่ตัว
เนาะ
นะ
เดียวอันนี้คือมันมาจากแบบคุณพ่อที่เคยขายอยู่ใน Never Say Cutz อยู่แล้ว
อ๋
อ๋อ
ก็เลยมาเป็นของลูกต่อ
อ
แต่อันนี้ไม่ใช่นะแอบเมาส์ค่ะคุณผู้ชมคะ
อันนี้แอบเมาส์ เออ
<laughs> อันนี้โหดนิดนึง
อันนี้โหดมากคือผ้าพันคอแสนแพงของคุณแม่วางอยู่ใกล้ๆกัน
ใช่
ก็เลยมี
หยิบผิดค่ะ
หยิบผิดค่ะเอาไปตัดก็เล
พนักงานของเราหยิบผิดก็เลยกลาย
อ่า
ยต้องกลายเป็น
เป็น คุณบีน่าก็เลยช่วงนี้ไป
นะคะแล้วก็แพงมาก
นะคะซึ่งคิดว่าลูกก็คงใส่ได้อีกไม่นานนะ
ใส่กรอบไว้ผนังไว้เช็ดน้ำตาต่อ
เอามาเช็ดน้ำตาต่อ เอามาเช็ดน้ำตาต่อ
คุณแม่สะเทือนใจมาก
เป็นอย่างนั้นไปนะคะ
อะอะไรอย่างนี้
น่ารัก
ขายที่ไหนอะนะ
อ่า
ก็หลักๆก็คงจะขายที่ Never Say Cutz นะคะตอนนี้กำลังขยายไปมี
ค่ะ
โอ้หลายสาขามาก
ทั้งหมด กำลังจะมี7สาขาละแล้วก็คงขายใน Instagram ในอะไรหลักๆแล้วก็เราก็จะออกแฟร์ต่างๆด้วยเพราะกำลังจัดเซตทีมที่จะไปตามแฟร์ต่างๆนะคะ
นะคะแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนานามากๆเลยที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆกับเรานะเรามีผลิตภัณฑ์ละมุนมอบให้ด้วย
ค่ะ ค่ะ นี่นะค
ขอบคุณค่
ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกสำหรับ
ะ
ะ
แม่และเด็กที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติ
ค่ะ
อันนี้เราปลื้มมาก
100% เนาะใช่ไหม
ใช
เออ
เอาล่ะวันนี้
่
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะเราจะมาเข้าครัวกันนะเดี๋ยวไปแอบดูนะเมนูเผื่อไปทำให้มีน่ากับบุ๊กลินด้วย
ได้ ยินดีค่ะ
นะคะตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ข้าวตุ๋นตำลึงแครอทไข่แดงข้าวตุ๋นตำลึงแครอทไข่แดง
ช่วงคุณแม่เข้าครัว มาในช่วงคุณแม่เข้า
ครัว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 
วันนี้สวัสดีพี่ตุ๊กเช่นเคยคร
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
ับ
ตุ๊กค่ะ
ะ
วันนี้นะคะก็จะเอาใจคุณแม่ที่มีลูกแบบเริ่มอาหารเสริมไปได้สักพักหนึ่งละ
ค่ะ ค่ะ
ต้องยังต้องทาน
เมนูวันนี้คืออะไร ข้าวตุ๋นตำลึงแครอทไข่แดงหรือว่าข้าวตุ๋นตำลึงแครอทไข่แดง ขอซ้ำอีกทีนึงเพราะว่าเรตติ้งคราวที่แล้วมันขึ้นมากเลย ไม่ได้หรอ
ตั้งแต่แพนเค้กเลยแบบแกอร่อยเอ้ย
ตั้งแต่ เราก็เลยต้องทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
พี่ตุ๊กบอกฉันละปวดหัวกับเธอจริงๆ
ค่ะยังไง
เอาเมนูนี้มีอะไรบ้างคะพี่ตุ๊กขา
เราก็มีแครอทนะคะตำลึงข้าวสวยไข่แดงแล้วก็น้ำซุป
ค่ะ
ค่ะเห็นบอกมีพริกไทยด้วยถ้าใส่
ไม่ยาก
อืม
ไปเดี๋ยวเขาน้องเขาจะไม่เผ็ดอะค่ะ
ก็ให้พอมีรสชาติให้เขาเรียนรู้รสที่แปลกใหม่ขึ้นก็เหยาะนิดหน่อย
อ๋อ นิดเดียวโอเคอะ
อืม ค่ะ
ซึ่งเมนูนี้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับเด็กที่ประมาณว่าเพิ่งเริ่มอาหารเสริมไปได้สักพักละคือยังไม่ถึงขวบ
ค่ะ ค่ะ
ยังค่ะเราก็เลย
ใช่ไหมคะ
อืม
เอาไข่ขาวออกไง
อืม
กลัวเขาแพ้
อ่ะมาดูกันเลยดีกว่าวิธีทำง่ายแสนง่าย
อืม ทำเยี่ยงไร
อ่า
นะคะ
ตอนแรกเราก็จะผัดแครอทก่อนนะคะ
ค่ะ ผัดแครอทก่อน
แครอท
พี่ตุ๊กพี่ตุ๊กวันนี้เรามีตำลึงด้วยใช่ป่ะ
ใช
ค่ะ
เราจะบอกว่าประโยชน์ของตำลึงนี้ไม่ธรรมดาเลยตำลึงไม่ธรรมดาเลย
่
ทำไมอ่ะ
ยังไง
เวลาพี่ตุ๊กโดนบุ้งนะ เอาตำลึงนะมาบี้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 ใส่ตรงที่เราโดน
ที่โดนอ่ะ
แล้ว
หายเลย
จริงเหรอ
จริง
แล้วถ้าเราหาใบตำลึงไม่ได้อ่ะ
หาหมอ
หาหมอ
โอเค ตำลึงเนี่ยนอกจากจะช่วยแก้คันอย่างที่ไปบอกแล้วเนี่ยยังมีธาตุเหล็กสูง
ค่ะ ค่ะ
วิตามิน A สูงใช่ไหมมี
ค่ะ
อืม
ประโยชน์มากแคลเซียมก็มี
แคลเซียมก็สูง
โอ
นะ
้
พอผัดให้พอมีกลิ่นหอมหน่อยๆนะคะก็ใส่น้ำซุป
ค่ะ ใส่น้ำ
น้ำ
อ่า
ซุป
ซุป
ค่ะ
ใส่หมดเลยเนาะ
แครอทเนี่ยก็แน่นอนมีสารเบต้าแคโรทีนวิตามิน A B
อืม
B1 B2 ใช่ไหมคะแล้วก็โอ้โหมีสารต่อต้านพวกอนุมูลอิสระต่อต้านมะเร็งด้วย
ค่ะ ยังไงต่อคะพี่ตุ๊ก
แล้วก็ใส่
เริ่มร้อนละใส่ไปเลย
ข้าว
ค่ะ
ข้าว
โอเค
อ่า
อืม
แล้วเราก็
ตุ๋น
ตุ๋นต่อไปเรื่อยๆ
ใช่
อื
เอ๊ะเนี่ยน้ำเริ่มแห้งไป
ม
ใช่ค่ะ
แล้วนะคะ เมนูนี้ไม่มีเนื้อสัตว์เพราะฉะนั้นเด็กที่แบบเพิ่งเริ่มอาหารเสริมก็สามารถทานได้เพราะว่าบางคนเนี่ยเนื้อสัตว์ยังไม่ได้เริ่มแต่ก็มี
ค่ะ
ใช่
โปรตีนจากไข่
โอ้ น่ากินมาก
นี
หอม่ด้วย
อืม
นี่นะเธอจะงกไปไหนเนี่ย
ที่เหลือ ประมาณนี้ โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเถอะ
ไม่ก็เด็กเดี๋ยวเด็กกินไม่หมดอะไรอย่างนี้
โอเค อืม
โอเค
เมนูนี้จะต้องจืดๆนะคะเพราะว่าไม่ได้ปรุงรสอะไรเลยเราจะให้เด็กๆทาน
อืม
อร่อยไหม
อร่อยอ่ะ
มันหวานตามธรรมชาติเนอะ
มันหวานหวานนะ
อืม
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น อร่อยเนาะใช่ไหม
เธอยังไม่กินเลยยังรู้ได้ไงฉันนี่แหละ
ฉันดูนะฉันดูหน้าเธอไง
อร่อยอ่ะ แล้วตกใจฉันแล้วดิโอ้ตกเลย
อร่อยนะ เมื่อกี้มันชิมแล้วนะ
ข้าวตุ๋นตำลึงแครอทไข่แดงหรือว่าข้าวตุ๋นตำลึงแครอทไข่แดงข้าวตุ๋นตำลึงแครอทไข่แดง
เมนูนี้น้องโปรดได้จะชอบ
ชอบชอบชอบคุณแม่ยังชอบเลยอ่ะ
ใช่ไหมจินน้องจินก็น่าชอบเดี๋ยวไปป้อนน้องแพทด้วย
ชิมลืม ฮะ
ลองทำดูนะคะไม่ยากเดี๋ยวยังไงใครที่อยากรู้สูตรไปดูได้ที่ Fanpage รายการเราเลยนี
แต่
่
ฮะ
เอาล่ะแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันเรื่องของการเลือกคอกกั้นให้ลูกบางทีเนาะ
ค่ะ ปัจจุบันลูกสนมากเลยจะทำยังไงอ่ะ
ลูกซนใช่คอกกั้นก็ช่วยได้เยอะเดี๋ยวไปพบกันเลยค่ะ
ฮะ
ช่วงคุณแม่ขอแนะ น
ค่ะช่วงีคุณแม่ขอแนะวันนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณกรณ์นะคะ
่
restar Kids ค่ะ
ใช่แล้วคุณกรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกรณ์
เราจะมาฟังกันถึงเรื่องของการดูแลความปลอดภัยของลูกเนาะ
ค่ะ อ่า
คือเดี๋ยวนี้เนี่ยบรรดาเรื่องของลูกพอเราโตขึ้นเนี่ยมันก็จะต้องเริ่มมีการแบบซุกซนเราก็จะหาข้อกั้นเด็กดีๆ
ค่ะ อ่า
ทีเนี้ยอยากจะให้คุณกรณ์ลองแนะนำเรื่องของแบบข้อกั้นที่มันได้มาตรฐานว่าเอ้ยจะต้องดูแลยังไงเพราะบางทีมันมีหลายแบบมากเลยอะค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วคอกกั้นนี่มีหลายแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นคอกไม้คอกที่บุหนังทั้งหมดแล้วก็คอก
ค่ะ
PVC แต่ละอันเนี่ยก็คือราคาก็ค่อนข้างแตกต่างกัน
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าอันนี้คือเอาบรรทัดฐานของกรก่อนดีกว่าว่าคือเราทำมาเพื่อลูกเลยอันเนี้ยอือหือก็คือจะเป็นเพราะคอกกั้นที่บุนวมทั้งหมดอ่าฮะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าล้มก็ไม่เจ็บ
ล้มไม่เจ็บหัวกระแทกไม่เจ็บ
ล้มไม่เจ็บแน่นอนน้องโปรดล้ม10
ล้มไม่เจ็บ
ตลบตีลังกาคุณพ่อกิ้งตีลังกาไม่มีเจ็บ
อ่า
สนุกสนาน
ได้ข่าวว่าคุณพ่อนอนในนั้นด้วยนะคะ
คุณพ่อนอนในนั้นมันนุ่ม
มันก็จะดีกว่าพวกคอกแบบ
<laughs>
PVC ที่ต่อเองคอกไม้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
จริงๆจะบอกว่ามันดีกว่าไหมก็คือมันแพงกว่าอะค่ะก็คือจริงๆคอกพวกนั้นก็คือบางคนก็ใช้กันใช่ใช้ได้อือฮึ
ทีนี้เรื่องความสูงของคอกนะคะคุณกรณ์เพราะว่าตอนนี้น่ะสั่งนะจำได้ว่านี่อยากได้แบบสูงๆหน่อยแต่คุณกรณ์ก็แนะนำว่าประมาณนี้กำลังดีจริงๆความสูงมันควรจะได้มาตรฐานประมาณเท่าไหร่
อ่า อ่า
จริงๆแล้วความสูงที่เราทำมาตรฐานเนี้ยอยู่ที่60เซนนะคะคือแต่มีลูกค้าบางคนเนี่ยมาเลย request ว่าอุ๊ยฉันต้องการนี่80เซนฉันต้องการขังลูกเลยกอก็จะ
ครั้ง
ใช่ต้องการขังลูกไม่ต้องการให้ลูกออกไปไหนเลยแต่กอก็จะบอกเขา
ใจร้าย
ถ้า
ลูกเป็นคนนะ
ไม่ใช่แต่คือถ้าสมมุติว่า คอกมันเล็กมากมันสูงมันก็จะทึบเราก็ต้องบอกคือ
อ่า
บอกลูกค้าตลอดอยู่แล้วเราว่า
อ่า
มันทึบนะประเด็นแรกประเด็นถัดไปก็คือเขาต้องบอกเขาว่า
ค่ะ
คือยังไงนะคอกประเภทเนี้ยเด็กก็ปีน
อืม ค่ะ
ไม่บางคนเนี่ยเริ่มต้นปีนขวบ2เดือนขวบ แบบ 5 เดือนบางคน2
อา
ขวบไม่ปีนเลยก็มีอะฮะ
ค่ะ อา
คราวนี้ก็คือว่า
ค่ะ
บอกถ้าบอกเขาละเขาเคลียร์แล้วว่าโอเคเขาไม่อยากเขาอยากกันทำอยากสูงเท่าไหร่ก็ทำได้หมด
ค่ะ อืม
เพราะเราเป็นโรงงานผลิตเลยอะค่ะ
นะคะ
อ๋อค่ะ
เด็กทุกคนค่ะคุณผู้ชมต้องตกเตียง ครั้งหนึ่งในชีวิต
คือจะแอบปีนเราไง
ทีเนี้ย
คุณพ่อคุณแม่ก็เหนื่อยหลับไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยก็ตกเตียงได้
เราก็มีทางแก้เหมือนกันคือมีวิธีไหนบ้างไหมคะที่จะป้องกันเรื่องของลูกตกเตียง
อา ค่ะ
แน่นอนอันนี้คือปัญหาเกิดขึ้นในครอบครัวก่อนเลยคือคุณลูกเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้จะชอบนอนตรงกลางแล้วก็เตะซ้ายเตะขวาคุณพ่อก็จะกลายเป็นตัว H เลยค่ะ
อา
นะคะ
เห็นภาพเลย
สุดท้ายก็เลยคิดละทำเป็นเตียงประกอบเตียงเตียงประกบข้างเตียงพ่อแม่คราวนี้คือเราไม่ได้มีแบบว่าทำมาขายแบบไซส์นี้ขาย
อืม
fix ตลอดเนื่องจากว่าเตียงพ่อแม่ที่มีอยู่เนี่ยแต่ละคนไม่เท่ากันบางทีเนี่ยความสูงของพ่อแม่สูงคนละความสูงกัน
ค่ะ ค่ะ อา
ค่ะก็สุดท้ายก็อยากจะให้คุณกรณ์ทิ้งท้ายเรื่องของการในฐานะที่ตัวเองก็เป็นคุณแม่เนาะเรื่องของการดูแลความปลอดภัยของลูกการเลือกของใช้ให้กับลูกในการป้องกันเรื่องของการหกล้มอุบัติเหตุในบ้านหน่อยค่ะ
อือฮึ
ก็คือวัสดุทั้งหมดนะคะไม่ใช่เฉพาะสิ่งคอกหรือว่าเบาะกันกระแทกวัสดุทุกอย่างที่กรใช้ให้กับลูกนี่คือประเด็นแรกก็คือเราต้องดูถึงว่าคุณสมบัติของมันเป็นยังไงความยืดหยุ่นของมันเป็นยังไงแล้วก็ความปลอดภัยของมันมาเป็นอันดับแรกแล้วก็ถ้าสมมุติมันมีสิ่งของที่มันไม่ปลอดภัยเนี่ยควรเอาไปไว้ไกลๆเด็กให้มากที่สุดค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ อื
นะคะหรือแม้กระทั่งเรามีคอกกั้นแล้วแต่ไม่ใช่ว่าเอาของเล่น
ม
ใช
เอาอะไรไปวางให้เขาปีนปีนไหมจ๊ะ
่
ปีนสิคะแบบไม่เหลือค่ะ
ไม่เหลือ
คือบางคนเนี่ยเอาหมอนมาวางลูกก็ปีน
เรียบร้อยนะคะ
คือต้องระมัดระวังทุกขั้นตอนค่ะในความเป็นคุณแม่
อืม
นี่ใช่แล้ววันนี้ขอบคุณคุณกรณ์แห่ง
อา
restar Kids มากๆเลยนะคะที่มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆกับเราขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
เอาละค่ะแล้ววันนี้ก็หมดเวลาของ Gossip Moms แล้วนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันว่าจะคุยกันเรื่องอะไรแต่ว่าวันนี้อย่าลืมติดต่อสอบถามกันได้
ตูดแน
Facebook ของรายการเรานะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
่ อาทิตย์หน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะประจำเดือนมาเดือนนี้สงสัยไม่ท้องอีกแล้ว
ค่ะ
ไม่หรอกคิดว่าท้อง แต่ว่าการที่มีเลือดออกคิดว่าเป็นภาวะที่เรียกว่าแท้งคุกคาม
อุ๊ย ว้าว
หัวปลีไก่
ไก่เอ๊ะเอ๊ะ
Hook me up a new.